ดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะคะคุณครูลักเล่
วันลอยกระทงค่ะ
วันลอยกระทงหรือว่าลอยกระทงกันเถอะนะคะใช่ไหมคะ
จ้า
เราพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ถูกไหมคะ
ใช่
ว่ามีอะไรบ้างถูกไหมคะแล้วถ้าเกิด
ส่วนใหญ่สมัยนี้
ค่ะ
เขารณรงค์ไม่ให้ใช้โฟม
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน เขาเรียกไง
ย่อยสลายยาก
ย่อยสลายใช่ค่ะยากมาก
ใช่ก็จะเป็น หยวกกล้วยจะเป็นใบตองจะเป็น
ใบไม้อะนะ
ใบไม้สวยๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ธูปเทียนก็สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันเขาเอามาประดิษฐ์นะ
แต่ ใช่ เป็นดอกไม้สวย
ใช่ค่ะเป็นดอกไม้สวยๆให้เราดูนะคะแล้วก็มันอย่างเงี้ยมันก็จะย่อยสลายได้ง่ายถูกไหมคะ
ๆใช่ เวลาเก็บ
เป็นกระดาษก็ได้นะคะใช่ไหมคะหรือ่ว่าจะเป็นขนมปังก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช ได้ได้ถ้า
ขนมปังที่ปลากินใช่ไหมคะคุณเล่
ใช่ มีประโยชน์
ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงวันลอยกระทงเรามีความสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
มีการละเล่นมีเผาเทียนเล่นไฟมีพลุตะไลไฟพะเนียงมี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ เขาก็ปล่อยกระทงลงน้ำ
ก่อนปล่อยกระทงเราต้องอธิษฐานก่อนใช่ไหมคะ
อธิษฐานแล้วบางคนเขาก็ใส่ตังลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะบางคนก็ตัดเล็บดึงผมตัวเองใส่ลงไป
ใช่ มีบางคนเป็นไงคะคุณเจี๊ยบเด็กบางคนน่ะเด็ก
ลงกระโดดลงไปว่ายน้ำแล้วเก็บสตางค์
ใช่กระโดดลงไปเก็บ ใช่อันตรายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะบางทีมันเป็นตะคริวก็ถึงขั้นตายได้นะน้ำก็เชี่ยวนะน้ำแรงใช่ค่ะ
ต้อง ใช่บางทีก็ น้ำก็เชี่ยว บางทีเด็กๆก็แย่งกันด้วยว่ายน้ำแย่งกันไปเก็บ
ใช่ค่ะ มีเด็กจมน้ำตายนี่ทุกปีนะคะคุณเล่ค่ะ
ทุกปีค่ะดูในข่าว
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ เรา จะให้น้องทำอะไรคะคุณครูเล่
ทำแบบฝึกหัดแล้วกัน
อ๋อค่ะ
มีระบายสี
ค่ะ ระบายสี
กระทงอะนะ
ใช่มันน่าจะมีเล่มน่าจะเป็นภาษาไทยไม่แน่ใจนะ จะเป็นรูปกระทงให้เด็กๆระบายสี
ใช่
แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็ถ่ายหน้ารูปการบ้านที่เราทำใช่ไหมคะส่งมาให้ครูเจี๊ยบคุณเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่งมาให้ดูหน่อย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเด็กที่ ไม่สามารถส่งคลิปวิดีโอได้ก็เหมือนเดิมนะคะให้ถ่ายรูปปกติมา
ใช่ถ่ายภาพนิ่งมา
ค่ะ ค่ะงั้นครูเจี๊ยบกับคุณเล็กมีคลิปวิดีโอแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย